สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากระทุ้งดอกให้เจ้าต้นกระบองเพชรต้นนี้นะคะ ก็คือต้นนี้มันอยู่หน้าบ้านเรามานานแล้ว คือบ้านนี้เป็นบ้านเช่า แต่เราไม่รู้ว่าเขาปลูกแบบมานานหรือยังนะคะ เราเข้ามาแล้วก็เจอเลย แล้วเราอ่ะขายปุ๋ยอยู่แล้วใช่ไหม เรามัวแต่ดูแลต้นไม้ของคนอื่นนะคะ จนลืมดูแลเจ้าต้นกระบองเพชรต้นนี้เลย ซึ่งดอกมันเนี่ยไม่เคยขึ้นเลยนะคะ ถึงมันขึ้นอ่ะมันก็แบบเป็นจุดตอตายแบบเนี้ย มันขึ้นมาแล้วมันก็ตายเลยอ่ะ มันไม่บานสะพรั่งเหมือนที่เราต้องการนะคะ แล้วเราอ่ะขายปุ๋ย เรามีสูตรของเราเองนะคะ ที่จะมาดูแลต้นไม้ของเราสักทีนะคะ ปุ๋ยที่เราจะนำมาวันนี้ก็คือมี 2 ตัวนะคะ จะมีมิชชั่น2นะคะกับ พอสสิเบิ้ล ฮอร์โมน นะคะ ของตัวนี้ค่ะ มันหนักอยู่นะทุกคน ขวดนึงเนี่ย 1,000 ml นะคะ หนักนะคะ มิชชั่น2นะคะ จะเป็นการที่ช่วย ติดดอกออกผลนะคะ ลูกดกใหญ่ยาวหวานมัน ก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้มิชชั่น2นะคะ ส่วนฮอร์โมนค่ะ ก็คือ Possible นั่นเองนะคะ หรือเกษตรกรชอบเรียกว่าฮอร์โมนนะคะ ทั่วไป ก็จะเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้ตัวเจ้ามิชชั่น2เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ก็คือการกระทุ้งดอกนั่นเองนะคะ กระทุ้งดอกกระทุ้งลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือฮอร์โมนเนี่ยช่วยได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูการผสมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมปุ๋ยกันนะทุกคน 1 ขวดของเราเนี่ย 1,000 ml ก็คือ 20 cc เนี่ยต่อน้ำ 20 ลิตรเลยนะทุกคน แล้วอันเนี้ยมันมีตั้ง 1,000 นะคะ เราสามารถใช้ได้เลย 30 ไร่ถึง 50 ไร่เลยนะคะ แล้วแต่พืชที่เราจะปลูกนะคะ แต่วันนี้เราใช้ Foxy นะคะ ขนาดเล็ก ปริมาณน้ำนะคะ 400 ml นะคะ เราจะใช้มิชชั่น2กับฮอร์โมนนะคะ อย่างละ 0.4 ml นะคะ เดี๋ยวจะมาผสมให้ดูค่ะ ของเรามีฝาแถมให้ด้วยนะคะทุกคน ฝาจะเป็นฝาตวงนะคะ สีใสๆ มีปริมาณ ml บอกด้วยค่ะ มีทุกขวดนะคะ ก่อนผสมก็เขย่านิดนึงเนาะ เดี๋ยวมันจะนอนก้นตะกอน นี่เห็นไหมคะ ขวดใหม่ ใส่ไป 0.4 นะคะ ขีดเส้นล่างของเราอ่ะจะเป็น 10 ml นะคะ เราก็ใส่ไปเกือบครึ่งละกัน ถ้าครึ่งหนึ่งมันจะเป็น 0.5 เราใส่ไปเกือบครึ่งนะคะ ใส่นิดเดียวเองทุกคน ใส่ไปนิดเดียวเอง ประหยัดมากเลยนะคะ ต่อไปเป็นมิชชั่น2นะคะ ก็เท่าเดิมนะคะ 0.4 ml เท่าเดิมค่ะ มิชชั่น2ของเราจะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นสารสกัดจากคลอโรฟิลนะคะ สาหร่ายนะคะ คือมีหลายตัวมากเลย เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ตัวนี้ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เข้ากันนะคะ ได้แล้วนะคะ เราก็ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็ฉีดไปเลย คือไม่ต้องไปเจาะเขาแบบนี้นะคะ ทุกคน มิชชั่นเรากับฮอร์โมนเนี่ยเราใช้แค่ละอองนะคะ ให้โดนละอองก็พอ คือประหยัดมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องให้มันชุ่ม ไม่ต้องโดนเนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นละอองไหม มันก็จะไม่ชัดเท่าไหร่ นี่เราก็เอาประมาณละอองให้เขาปลิวไปเองของเขานะคะ อันนี้ โอ๊ยลมไปทางนู้นนะคะ ทุกคน เราต้องฉีดเขาทางนี้ให้เพราะว่าลมเขาพัดไป แต่เราโดนได้นะคะ ไม่เป็นไรเพราะว่ามันสกัดมาจากธรรมชาตินะคะ แค่อย่าไปอ้าปากกินมันก็พอค่ะทุกคน แต่ตอนนี้มันน่าจะเข้าปากแล้วแหละ เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือไม่เคย อันนี้เป็นต้นที่ตายนะ ไม่ใช่ต้นที่ตายดอกที่ตายค่ะ เนี่ยมันออกมาแล้วมันก็เหี่ยวห่อเหี่ยวเฉาอย่างนี้ไปเลย มันไม่ได้แบบว่าเจริญอะไรขนาดนั้น เราจะมาดูนะคะว่าอีต้นเนี้ย มันจะออกดอกให้เราไหมนะคะ หวังว่าจะออกดอกให้แม่นะลูก วันนี้ก็เป็นวันที่8นะคะ ทุกคน7วันเราจะฉีด1ครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะให้ดอกเราอะวันไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนหลังจากที่เราเก็บภาพต้นตะบองเพชรไปนะคะ เมื่อวันที่8สิงหานะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ1เดือนกว่าๆเกือบ2เดือนแล้วนะคะ ผลสรุปว่าดอกมันขึ้นแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราเข้าสวนเลยไม่มีเวลาได้ถ่ายเขานะคะ พอจะมาถ่ายก็ฝนตกนะคะ นี่ดอกที่มันขึ้นล็อตแรกเห็นไหม หลังจากวันที่8นี่มันขึ้นหลายดอกอยู่นะ แต่ต้นนี้เขาจะเป็นขึ้นแป๊บๆเดียวแล้วเขาก็จะเหี่ยวไปของเขาเองนะคะ จนมารอบนี้นะคะ ดอกก็ยังขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ทุกคนเราภูมิใจมากเลยดูซิมีกี่ดอกดู1 2แล้วก็ตรงนี้ข้างๆเห็นไหมคะทุกคน มันโอเคมากเลย แต่ช็อตที่เราไม่ได้ถ่ายอ่ะน้องทีมงานเก็บภาพไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันบานอ่ะ ถ้าเราถ่ายทันนะ ถ้าเราถ่ายทันเราจะถ่ายให้ดูว่ามันบานแล้วมันจะสวยขนาดไหนนะคะ ทุกคน ก็ขอฝากปุ๋ยมิชชั่น T2 กับฮอร์โมน Possible ของเราด้วยนะคะ มิชชั่น T2 นะคะ แล้วก็ Possible นะคะ Possible ก็กระตุ้นดอกนะคะ อย่างที่ part แรกที่เราบอกกันมานะคะ แล้วก็ตัวทีมิชชั่น T2 อะค่ะ ก็จะช่วยติดดอกออกผลนะคะ ใหญ่ยาวหวานมันนะคะ ฝาก TheBest Farmer ด้วยนะคะ